สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องสี่สาวสุดปังฟลิงนะคะ วันนี้เราก็จะมา อันนี้ทุกคนเราก็จะมาทำ vlog ว่าตอนเย็นทำอะไรบ้างนะคะ ทุกคน อันนี้ทาแป้งเฉยๆนะคะ ทุกคน เราก็อาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้มีเหงื่อแล้วจ้ะ อาบน้ำไปมีเหงื่อแล้วจ้า โอเคค่ะทุกคน เราก็จะเดี๋ยว โอเคค่ะทุกคนเราก็มัดผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เก็บบ้านอะไรพรุ่งนี้นะคะ ทุกคน โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะกวาดบ้านแล้วก็เก็บโต๊ะกันนะจ๊ะแต่ตอนนี้เราก็จะเก็บโต๊ะจ้ะไปกันจ้า เราก็จะไปกวาดบ้านกันบริเวณนี้แหละ เราก็ที่จริงก็กวาดหลายๆหลาย แบบกวาดหลายที่นะคะ ทุกคนแต่ ตั้งกล้องตั้งตรงนี้ไงก็เลยเดี๋ยวกวาดบริเวณนี้ด้วยนะ โอเคค่ะทุกคนเราก็กวาดกันเป็นเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะ รีวิวเครื่องเขียนที่เราจะขายก็จะมา ขายของกันนะทุกคนจะเป็นกากเพชรนะคะ อันนี้ใครสนใจก็คอมเมนต์มาก่อนเลยนะคะ ใครสนใจก็คอมเมนต์อะไรประมาณนี้ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นกากเพชรสีฟ้าไปทำสลามได้ทำประดิษฐ์งานได้ที่ครูสั่งหรือว่าตามที่เราอยากทำอะไรประมาณนี้ นี่นะคะ กากเพชรสีฟ้า ใครสนใจลองทักมาในคอมเมนต์ใต้ช่องนี้ใต้คลิปนี้ก่อนนะคะ ทุกคน เขียนว่า กากเพชรสีฟ้านะคะ มีแค่อันเดียวนะ มีแค่อันเดียวนะคะ ทุกคนกากเพชรสีฟ้านะคะ นี่นะ ใครสนใจก็ ใต้คลิปนี้นะคะ ราคา สี่สิบห้าบาทนะคะ นี่นะ สนใจก็ทักมาก่อนนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราก็จะบอกอะไรอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ ถ้าขายได้เนี่ย ถ้าขายได้เราก็จะถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยนะคะ ถ้าขายได้ก็จะขายพรุ่งนี้นะคะนี่อันนี้นะ แล้วก็อะไรอย่างนี้ แค่นี้ก่อนนะทุกคน
เก็บเก็บ
นี่ค่ะทุกคนอันนี้คือตอนมืดแล้วนะจ๊ะ นี่ค่ะทุกคน เย็นตอนเย็นตอนเย็นจริง ๆนะคะ ทุกคนเพราะว่ามืด หลังบ้านเราเป็นโรงแรมนะคะ ทุกคน โรงแรมเป็นโรงแรมคอนโดนะทุกคน นี่นะคะ ข้างหน้าคือเป็นถนนใหญ่นะคะ ทุกคน นี่นะข้างหน้าเป็นถนนใหญ่นะคะทุกคน นี่นะ และตอนนี้คือมืดแล้วจ้ะ
Oh no!
เออเออเออ ถ้าเวลาเราถ่ายคลิปเนี่ยทุกคนเราจะอยู่บ้านติดกับถนนใช่ปะเวลาที่ถ่ายละครสั้นหรืออะไรเนี่ยจะได้ยินเสียงรถบึ้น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 อะไรประมาณนี้ก็ต้องขออภัยด้วยเลยนะคะทุกคน นี่เนาะ เป็นอะไรของมันวะเนี่ย นี่ค่ะทุกคนจากนั้นนะคะเราก็จะไปไหว้โต๊ะบูชากันนะคะโต๊ะของแม่เรานั่นเองนะคะ นี่นะไปกันเลย โอเคค่ะทุกคนมาทุกคน เราก็จะไหว้โต๊ะ โอเคเสร็จแล้วค่ะ ทุกคนโต๊ะบูชาเราสวยมากเลยนะคะอันนี้แม่เราจัดเองเลยนะคะ
Okay. Yeah.
นี่นะทุกคน นี่นะคะ นะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเริ่มเดี๋ยวใกล้จะจบคลิปแล้วนะคะใครที่สนใจ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ทักมาใต้คอมเมนต์เลยนะนะคะทุกคน เอิมเขียนคอมเมนต์ว่า กากเพชรสีฟ้านะคะมีแค่อันเดียวนะทุกคนทุกคนมีแค่อันเดียวนะคะคอมเมนต์เลยสี่สิบห้าบาทนะคะ นี่นะคะ ใครอยากให้ทายเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะทายเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เนาะ บ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กด subscribe คือเป็นคลิปที่สั้นๆหน่อยนะประมาณ หกห้า นาทีเนี่ยอืม บายค่ะ